สวัสดีค่ะ We Are Soldier รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ โดยเฉพาะในวันศุกร์แบบนี้นะคะ ที่เราเปิดพื้นที่ตรงนี้เป็นเวทีเหล่าทัพ สื่อสารกิจกรรมดีๆในแวดวงกองทัพให้คุณผู้ชมได้รับทราบก่อนใครค่ะ
ที่ทางกรมขนส่งเฉินร่วมมือกับทางกองทัพนะครับกองทัพบกกองทัพเรือนะครับที่สามารถส่งคนไข้ โดยใช้วิธีผ่านทาง Sky Doctor ส่งคนไข้จากหมอชิเป๊ะมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้อย่าง
ได้ทำการช่วยเหลือรู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่ง ในการช่วยเหลือครั้งนี้ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง
คุณผู้ชมคะสำหรับผู้ป่วยฉุกเฉินทุกนาทีคือชีวิตนะคะ ยิ่งสามารถนำผู้ป่วยฉุกเฉินส่งถึงมือหมอเร็วเท่าไหร่ ผู้ป่วยก็ยิ่งมีความปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้น นี่เป็นคอนเซปต์หลักๆที่มาของเรื่อง Sky Doctor หรือทีมอากาศยานปฏิบัติการทางการแพทย์ฉุกเฉิน ซึ่งเราก็ได้นำเสนอภารกิจให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะมีหลากหลายหน่วยปฏิบัตินะคะสำหรับ Sky Doctor ซึ่งหนึ่งในนั้นคือกองทัพบกที่มีศักยภาพทั้งในเรื่องของอากาศยาน แล้วก็ในเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ ที่ผ่านมาก็ได้ปฏิบัติการ Sky Doctor ช่วยชีวิตของผู้ป่วยมาแล้วมากมายในหลายพื้นที่ทั่วประเทศค่ะ และล่าสุดสดๆร้อนๆข่าวดีที่ดิฉันเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปตอนต้นรายการ คุณผู้ชมคะคือเมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมานะคะหน่วย Sky Doctor ของโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธ ซึ่งอยู่ในสังกัดของกองทัพภาคที่ 4 ได้รับการประเมินจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ หรือสพช.เป็นหน่วย Sky Doctor ที่มีมาตรฐานระดับสากล หน่วยแรกของประเทศไทย มาตรฐานตรงนี้จะมีความสำคัญอย่างไร และจะสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้มากขึ้นอย่างไรบ้าง วันนี้เดี๋ยวเราลองมาพูดคุยแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้กันค่ะ ดิฉันได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญ 3 ท่านนะคะ นั่งร่วมในเวทีเหล่าทัพกับเรา ท่านแรกขออนุญาตแนะนำ เรืออากาศเอกนายแพทย์อัจฉริยะแพงมา เลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ พลตรีนายแพทย์โชคชัยขวัญพิชิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธ แพทย์ใหญ่กองทัพภาคที่ 4 แล้วก็อีกท่านหนึ่งค่ะ พันเอกดำรงวรรณสิงห์ผู้อำนวยการกองยุทธการฝ่ายอากาศสำนักปฏิบัติการกรมยุทธการทหารบก สวัสดีแขกรับเชิญทั้ง 3 ท่านค่ะ วันนี้เวทีเหล่าทัพยินดีต้อนรับนะคะ เดี๋ยวฉันขออนุญาตเล่าที่มาที่ไปให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่าทำไมถึงต้องเป็นแขกรับเชิญทั้ง 3 ท่านนี้ คุณผู้ชมคะปฏิบัติการ Sky Doctor เนี่ยมีมานานแล้วนะคะ เป็นความร่วมมือหลักๆ โดยมีสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเป็นเหมือนกับโอเปอเรเตอร์ของประเทศไทย จริงๆ สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเนี่ยทำเรื่องระบบผู้ป่วยฉุกเฉินทั้งหมดไม่ใช่แค่เฉพาะภาคอากาศ แต่ภาคอากาศเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งคือทีม Sky Doctor ถูกไหมคะ เราเป็นโอเปอเรเตอร์หลัก มีหลายหน่วยงานที่มาร่วมปฏิบัติการในทีม Sky Doctor ด้วยกัน ซึ่งถ้าเกิดเป็นกองทัพบกเนี่ยค่ะ คนที่ดูแลเป็นโอเปอเรเตอร์หลักของกองทัพบกเรื่อง Sky Doctor ก็จะต้องเป็นกองยุทธการฝ่ายอากาศสำนักปฏิบัติการกรมยุทธการทหารบกใช่ไหมคะ และในหน่วยปฏิบัติย่อยลงไปอีกของกองทัพบกก็จะมีอยู่ในพื้นที่ต่างๆ หลายพื้นที่ทั่วประเทศเลย หนึ่งในนั้นคือที่โรงพยาบาลค่ายวชิราวุธ ซึ่งเป็นสังกัดของกองทัพภาคที่ 4 นี่คือเหตุผลที่ดิฉันเชิญทั้ง
ครับ
3 ท่านมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอแสดงความยินดีกับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธแพทย์ใหญ่กองทัพภาคที่ 4 ก่อนค่ะ ทราบข่าวดีมาว่าหน่วย Sky Doctor ของท่านได้รับการประเมินเป็นหน่วย Sky Doctor แรกของประเทศไทยที่มีมาตรฐานระดับสากล คือสพช.เขาประเมินให้ท่านเนี่ยผ่านเกณฑ์มาตรฐาน มีความสำคัญอย่างไรคะตรงนี้
การที่เราได้ดูแล คนที่เจ็บป่วยฉุกเฉินนะครับซึ่งก็มันมีเงื่อนไขต่างๆเนี่ยเราก็ได้ทำมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยคราวนี้เนี่ยอะไรที่จะมาเป็นตัวบอกว่าเราเนี่ยถูกต้องแล้วเนี่ยอันนี้เราก็ต้องมีการรับรองนะครับซึ่งก็มีมาตรฐานซึ่งมีมาตรฐานทั้งคนทั้งอุปกรณ์ทั้งของแล้วก็ระบบนะครับเพราะฉะนั้นความสำคัญก็คือว่าทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะมั่นใจนะครับว่าเราเนี่ยได้ปฏิบัติอย่างถูกต้องแล้วก็ผู้ที่รับบริการของเราเนี่ยก็จะมั่นใจได้เช่นเดียวกันนะครับว่าจะรับการดูแลที่อย่างถูกต้องตามมาตรฐานครับ
ค่ะ แต่ปกติทีม Sky Doctor ของเราก็มีการปฏิบัติภารกิจมานานแล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่จะได้รับการประเมินมาตรฐานในครั้งนี้
ครับตั้งแต่ผมเริ่มงานที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในฐานะของหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยก็ได้จัดระบบนี้ขึ้นมาตั้งแต่ปี 2555 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องส่วนใหญ่จะเป็นพวกข้าราชการนะครับที่มีการบาดเจ็บหรือว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์ความไม่สงบต่างๆเนี่ยนะครับแต่ว่าเราก็ได้มีการดูแลประชาชนมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเมื่อประมาณสัก 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เริ่มให้การดูแลประชาชนมากขึ้นมีการทำงานร่วมกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติในเรื่องการจัดทำคู่มือมาตรฐานต่างๆเนี่ยนะครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะครับซึ่งได้มีการออกประกาศขึ้นมานะครับซึ่งจะต้องมีการจัดเรื่องของมาตรฐานเนี่ยเราก็เลยได้ดำเนินการให้สอดรับกับแนวทางของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติครับ
ค่ะ ก็มีการปฏิบัติเริ่มมาเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนหลักๆคือในพื้นที่ภาคใต้ถูกไหมคะ
ครับ ครับ
แต่เริ่มมาตั้งแต่ปี 2555 แล้ว
ครับถูกต้องครับ
แล้วก็มีผลปฏิบัติดีมาอย่างต่อเนื่องเลย
ครับก็ถือว่าเป็นเรามีมาตรฐานเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเริ่มแรกเนี่ยเราก็ยังไม่ได้มีแนวทางที่ชัดเจนว่าจะทำอย่างไรนะครับแต่ก็ด้วยการที่เราทำงานร่วมกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินี่แหละครับทำให้เราได้มีโอกาสที่จะได้เข้าใจอะไรที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้นและก็พัฒนาร่วมกันครับ
ค่ะเดี๋ยวในกลไกการทำงานความยากง่ายในการที่กว่าจะมาผ่านเกณฑ์การปฏิบัติมาตรฐานสากลเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวดิฉันคงจะได้สอบถามต่อไปนะคะแต่ขออนุญาตกลับมาถามที่ทางสพช.บ้างดีกว่า ทีม Sky Doctor ก็มีมานานแล้วถูกไหมคะเหมือนจะมีตั้งแต่สักปี 2552 ไหมคะเท่าที่ดิฉันติดตามข่าวมาท่านเลขาค่ะ
ครับก็ขออนุญาตเรียนในภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับว่าคือระบบการแพทย์ฉุกเฉินของประเทศไทยเนี่ยเราพัฒนามาอย่างเป็นระบบในตั้งแต่ปี 2538 นะครับซึ่งเรามีหมายเลขฉุกเฉิน 1669 นะครับในภายใต้ชื่อของศูนย์นเรนทรนะครับตอนนั้นก็เกิดขึ้นที่ส่วนกลางก็คือที่โรงพยาบาลราชวิถีที่กรมการแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุข ต่อมาในภายหลังนะครับก็มีการออกกฎหมายนะครับพรบการแพทย์ฉุกเฉิน 2511 นะครับกำหนดให้มีสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเข้ามาบริหารจัดการในภาพรวมนะครับแล้วก็ได้มีการขยาย 169 เนี่ยไปทั่วประเทศนะครับซึ่งพี่น้องประชาชนสามารถที่จะโทรแจ้งเหตุฉุกเฉินเนี่ยผ่านหมายเลขฉุกเฉิน 169 ได้นะครับแล้วก็การบริการในช่วงแรกๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของทางบกเป็นหลักเลยครับส่วนเรื่องของทางอื่นนะไม่ว่าจะเป็นทางน้ำหรือทางอากาศเนี่ยก็มีการพัฒนาในภายหลังนะครับในเรื่องของทางอากาศนะครับก็
ค่ะ
มีการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมนะฮะตั้งแต่ปี 2552 นะครับซึ่ง
ปี 52
ท่านปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับในยุคนั้นนะครับได้ทำความร่วมมือกับเลขาธิการสพช.นะครับแล้วก็ทางท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขด้วยแล้วก็เลขาธิการสปสช.4 หน่วยงานนะครับทำความร่วมมือกันในการพัฒนาเรื่องนี้ขึ้นเพื่อใช้อากาศยานของกองทัพนะครับแต่ว่าในช่วงแรกๆนั้นนะครับเนื่องจากว่ามันยังใหม่นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุคลากรอาจจะยังไม่พร้อมนะครับอากาศยานก็ยังไม่ได้พร้อมมากนักนะก็มีการปฏิบัติแค่จำนวน5เคสเองใน1ปีนะฮะ
ค่ะ 5 เคสใน1ปี
แล้วก็ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกับจังหวัดเชียงใหม่เท่านั้นนะครับ
ค่ะเน้นไปทางโซนภาคเหนือก่อนในช่วงแรกๆค่ะ
ครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทดลองระบบนะเป็นนำร่อง แล้วก็เลือกพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารซึ่ง จากแม่ฮ่องสอนเข้าเชียงใหม่ถ้าทางบกใช้เวลา6ชั่วโมงนะครับถ้าใช้อากาศยานจะใช้เวลาชั่วโมงเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเริ่มต้นมาแล้วก็ถัดมาก็ปี54 55 56เนี่ยก็แนวโน้มก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างปีล่าสุดเนี่ยปี2565นะครับมีจำนวนใช้ประมาณสัก100กว่าเคสละนะครับซึ่งในภาพรวมเนี่ยจะอยู่ที่โซนทางภาคเหนือมากกว่านะครับส่วนทางภาคใต้นะครับก็ตั้งแต่ท่าน
ค่ะ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธได้มาเซตระบบเนี่ยก็มีแนวโน้มของการใช้ มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะตอนแรกก็เริ่มที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ
แล้วตอนหลังก็เริ่มไปที่พื้นที่อื่นเช่นเกาะนะฮะอย่างเกาะลีเป๊ะอย่างเงี้ยเป็นต้นก็เป็นถึง1พื้นที่เป้าหมายหรือก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ใน พื้นแผ่นดินใหญ่เช่นจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ
จังหวัดชุมพรหรือว่าจังหวัดระนองนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่เราได้มีการดำเนินการมาครับ
ค่ะ ค่ะ Sky Doctor มีมานานแล้วแต่ว่าเพิ่งมีการประเมินมาตรฐานให้ผ่านเป็นระดับสากลใช่ไหมคะแล้วก็มีของทางกองทัพภาคที่4เนี่ยเขาได้เป็นหน่วยแรกในประเทศไทยที่ผ่านการประเมินทำไมจึงต้องมีการประเมินมาตรฐานขึ้นมาแล้วเราประเมินยังไงมันมีความยากง่ายตรงไหนบ้างคะ
ครับก็ต้องเรียนนะครับว่าคืออันนี้เป็นแนวปฏิบัติในบทบาทของสพฉ.ตามพรบการแพทย์ฉุกเฉินว่า ให้หน้าที่สพฉ.เนี่ยในการที่จะรับรองมาตรฐานการปฏิบัติการฉุกเฉินเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับกับพี่น้องประชาชนเพื่อให้เกิดการคุ้มครองสิทธิของผู้ป่วยฉุกเฉินเนี่ย
ค่ะ
เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
เป้าหมายหลักคือเรื่องความปลอดภัยและการคุ้มครองสิทธิของผู้ป่วยค่ะ
ถูกต้อง ใช่ครับแล้วคราวนี้ทางคณะกรรมการการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยก็เพิ่งได้มีการออกกฎหมายออกมาในปี 64 นะครับเรื่องหลักเกณฑ์เงื่อนไขการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยปฏิบัติการแพทย์นะครับเพื่อเมื่อออกหลักเกณฑ์นี้มาแล้วเนี่ยก็จะมีการกำหนดรายละเอียดนะครับซึ่ง ในส่วนของหน่วยปฏิบัติการที่เรา จัดทำขึ้นก็จะมีทั้งระดับพื้นฐานระดับสูงกับระดับเฉพาะทางนะครับส่วนเรื่องของทางอากาศเนี่ยเราถือว่าเป็นหน่วยเฉพาะทางนะครับก็จะมีเกณฑ์การประเมินว่า
ค่ะ อืม
ท่านจะต้องมีบุคลากรที่มีมาตรฐานคุณภาพนะผ่านการฝึกอบรมแล้วก็มี certificate นะครับหรือว่ามีพาหนะที่มีมาตรฐานนะครับมีอุปกรณ์การแพทย์ที่มีมาตรฐานมีระบบสื่อสารสารสนเทศที่ดีแล้วก็มีสถานที่ตั้งที่เหมาะสมนะครับซึ่ง5ข้อเนี่ยถือว่าเป็นลักษณะสำคัญที่ทำให้ เราใช้ในการประเมินนะครับซึ่งก็อย่างที่ทราบว่าทางกองทัพภาคที่4ของกองทัพบกเนี่ยถือว่าเป็นหน่วยแรกที่เข้ามาดำเนินการจริงๆไม่ใช่เฉพาะทางอากาศนะครับคือทั้งทุกหน่วยบกน้ำอากาศเนี่ยเป็นหน่วยแรกด้วยซ้ำนะครับที่ทาง กองทัพบกเนี่ยเข้ามาขอรับรองหรือว่าขออนุมัติเป็นหน่วยแรกครับ
เราทราบข่าวเรื่องของการประเมินได้ยังไงคะทางโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธว่าอ๋อเขามีประเมินอย่างนี้จากทางสพฉ.แล้วเราไปเข้าร่วมกับเขาได้ยังไงทำไปทำมาเราถึงผ่านเกณฑ์การประเมินได้คะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ตั้งแต่เริ่มงานกันมานี่ก็ไม่ได้มีช่วงไหนที่ห่างจากสพช.นะครับ
อ๋อประสานความร่วมมือกันมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วค่ะ
ก็ทำงานร่วมกันมาโดยตลอดครับเพราะว่าแต่ว่าต้องเรียนว่าแต่ดั้งเดิมเนี่ยเราก็ไม่ได้ให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างเปิดเผยมากนักนะครับเพราะว่าทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับหลายสิ่งอย่างนะครับแต่ว่าในช่วงที่ผมทำงานที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันก็มีความสำคัญที่เราต้องให้การดูแลพี่น้องประชาชนด้วย
อืม
อย่างบางครั้งเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกันเนี่ยทหารบาดเจ็บประชาชนบาดเจ็บเนี่ยกลับกลายเป็นว่าทหารเนี่ยเราสามารถรักษาในโรงพยาบาลพื้นที่ได้แต่เราต้องช่วยส่งประชาชน
ค่ะ
ซึ่งมีความจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายทางอากาศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเริ่มมีการเปลี่ยนวิธีคิดขึ้นมานะครับว่าการที่เราดูแลประชาชนเนี่ยมันเกิดผล เชิงบวกอย่างมากนะครับ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหลังเนี่ยนะครับท่านแม่ทัพภาคที่4นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยในเรื่องที่การใช้ทรัพยากรของกองทัพเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ย
ค่ะ
ท่านแม่ทัพภาคที่4เนี่ยก็ให้การสนับสนุนในทุกวิถีทางนะครับทำให้ผมเนี่ยมีขอบเขตพื้นที่ในการทำงานเพิ่มมากขึ้นจากพื้นที่3จังหวัดชายแดนเนี่ยกลายเป็นที่จังหวัดสตูลที่เกาะหลีเป๊ะ นะครับแล้วทางด้านตอนบนเนี่ยก็ไปที่เกาะพะงันในส่วนต่างๆด้วยนะครับก็ทำให้เราเนี่ยมีความกว้างขวางแล้วก็ทำให้ทางสพชเนี่ยก็ให้ความไว้วางใจเรามากขึ้นนะครับแล้วก็ได้ทราบว่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแนวทาง
ค่ะ
ให้มีการรับการประเมินนะครับก็นี่ก็เป็นที่มาทำให้เราเนี่ยเดินในทิศทางที่ถูกต้องครับ
ในการจะพิจารณาว่าเคสไหนเข้าข่ายจะเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินที่ต้องเข้าสู่ระบบการได้รับความช่วยเหลือด้วย Sky Doctor เราพิจารณายังไงทั้ง3ท่านพอจะแชร์ไอเดียให้ฟังได้ไหมคะ
ผมเริ่มเกริ่นกันแล้วกันครับคือตอนนี้เรากำหนดว่าถ้าเผื่อเกิดผู้ป่วยฉุกเฉินเกิดขึ้นนะครับที่ใดไม่ว่าจะเป็นนอกสถานพยาบาลหรือในโรงพยาบาลก็ตามนะครับถ้า ในเบื้องต้นจะแนะนำให้โทร1669
อันนี้คนไทยรู้เลยค่ะ 1669ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราโทรก่อนเป็นหมายเลขแรกที่เรานึกถึง
ครับ ใช่ครับ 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 169 เนี่ยก็ จะทราบทรัพยากรส่วนใหญ่จะเป็นทางบกเป็นหลักนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นบางเรื่องนั้นเนี่ยในบางพื้นที่นะที่มีทรัพยากรเรื่องอากาศยานหรือ
ค่ะ
Sky Doctor เนี่ย169จะรู้แล้วก็จะประเมินว่าอย่างเงี้ยควรจะใช้เรื่องของอากาศยานหรือว่า Sky Doctor ถ้าเผื่อมีเห็นว่ามีความจำเป็นต้องใช้ก็จะประสานนะฮะทั้งส่วนที่เป็นส่วนหน่วยต้นทางคือโรงพยาบาลต้นทางหน่วยบินนะครับแล้วก็โรงพยาบาลปลายทางนะครับแล้วก็เมื่อถ้าจะต้องประสานทางหน่วยบินนะครับถ้ามาทางกองทัพบกเนี่ยทาง169ของจังหวัดจะแจ้งมายังสพช.ส่วนกลาง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สพช.ส่วนกลางก็จะแจ้งไปยังหน่วยที่บังคับอากาศยานเช่นของกองทัพบกก็จะไปที่สปกทบเป็นต้นนะครับกระบวนการเหล่านี้ในอดีตนะครับใช้เวลาถึง 4-5 ชั่วโมงนะครับ
อ๋อกว่าจะติดต่อกันเสร็จ
ในการประสาน ครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราใช้เวลาประสานงานผมคิดว่าน่าจะอยู่ระดับประมาณสัก15นาทีถึงไม่น่าจะเกิน30นาทีอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การที่เราทำบ่อยๆทำให้เราจนคุ้นมือนะครับแล้วก็เกิดประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็คง เป็นขั้นตอนที่ได้ เรียนในเบื้องต้นครับครับ
ค่ะสมมุติผู้ป่วยโทร1669ปุ๊บสพช.ประเมินว่าอ๋อเขาควรได้รับการช่วยเหลือด้วยอากาศยานในพื้นที่ของทบดิฉันต้องถามทางทบบ้างอันนี้กระบวนการในการประสานจะสัก15นาทีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พี่ท่านนี้จะทราบข้อมูลเลยใช่ไหมว่ามีผู้ป่วยฉุกเฉินที่เราจะต้องไปช่วยแล้ว
ใช่แล้วครับถูกต้องครับเพราะว่าในระหว่างทางตอนนั้นเนี่ย ทางฝ่ายบริการของศูนย์บริการกองทัพบกเองก็จะประสานโดยตรงทางโทรศัพท์ก่อนกับสพช.ในขณะเดียวกันเอกสารก็จะไหลเข้ามาทางกองยุทธการฝ่ายอากาศศูนย์บริการกองทัพบก
ค่ะ เอกสารคืออะไรบ้างเช่นข้อมูลผู้ป่วยอาการเบื้องต้นพื้นที่
ใช่ข้อมูลผู้ป่วยอายุเพศพื้นที่จุด
ค่ะ
รับขึ้นจุดส่งลงนะครับหลังจากนั้นเราก็จะประเมินว่าเพราะศูนย์บริการกองทัพบกเนี่ยจะรู้สถานภาพอากาศยานทั้งกองทัพบกที่วางไว้ใน
ค่ะ
14 จังหวัดของประเทศไทย จุดที่เกิดเหตุตรงนั้นมี เฮลิคอปเตอร์พยาบาลอยู่หรือไม่ ถ้ามีพร้อมบินเลยไหมนะครับพร้อมบินเราบินเลยคำว่าพร้อมบินเลยไหมจริงๆแล้วมาตรฐานกองทัพบกต่อการช่วยเหลือฉุกเฉินทางอากาศเนี่ยเราตั้งไว้ที่ไม่เกิน1ชั่วโมงนั่นหมายความว่านักบินอยู่ที่ไหนก็ตามวิ่งมาที่เครื่องสตาร์ทเครื่องรอทีมแพทย์ นำผู้เจ็บป่วยทางรถยนต์มานะครับแล้วก็ขึ้นเครื่องได้เลยไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
นั่นคือมีหอพยาบาลอยู่ตรงนั้นในกรณีที่ไม่มีหอพยาบาลทางผมเนี่ยทางศูนย์บริการกองทัพบกเนี่ยจะมอนิเตอร์ว่าแล้วมันมีหอเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปประเภทอื่นอีกไหมที่สามารถให้การสนับสนุนได้ที่อยู่ในระยะใกล้ๆเพราะต้องยอมรับว่าจุดแข็งของเฮลิคอปเตอร์คือไปได้ทุกที่นะครับ
อ่ะ ค่ะ
ไม่มีถนนก็ไปได้ไปได้เร็วนะครับ
พื้นที่สูงชันห่างไกลแค่ไหนเราก็ไปได้เร็วค่ะ
ใช่ถูกต้อง ถูกต้องครับไปได้ไกล ในระยะของขีดความสามารถของอากาศยานเช่นอากาศยานกองทัพบกเนี่ยตัว ประเภทแบบ T145 ที่ท่านผู้บัญชาการทหารบกได้ปรับแบบให้มาเป็นเฮลิคอปเตอร์
อืม
พยาบาลมาตรฐานกองทัพบกเนี่ยไปได้ไกลถึง600กิโลเมตรบินได้ถึง3ชั่วโมงบินนะ 3ชั่วโมงทำการนะครับฉะนั้นพอพี่นายเห็นแล้วว่าพร้อมบินภายใน1ชั่วโมงเราขึ้นบินครับเราพร้อมเรารอเลยเรารอทางสพช.มาส่งทีมแพทย์สพช.ขึ้นหรือทีมแพทย์ของกองทัพบกขึ้น
ค่ะ อืม
เราไปต่อ
ค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ
ถึงโรงพยาบาลปลายทาง
ถามคุณหมอโชคชัยนิดหนึ่งในทีมนี่เวลาที่เขาจะขึ้นบินเขาต้องมีคุณหมอสักกี่คนคะในหน่วยปฏิบัติจริงๆน่าจะพอมีข้อมูล
ก็มีนายแพทย์หนึ่งคนนะครับแล้วก็มีพยาบาล
อ่า
นะครับซึ่งนายแพทย์และก็พยาบาลจะจบหลักสูตรที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติกำหนดเรียกว่าหลักสูตร
ค่ะ
HEMS หรือว่า Helicopter EMS นะครับซึ่งตรงนี้ก็
อ่า
ทุกคนเนี่ยจะต้องได้มาตรฐานตรงนี้
ค่ะหมอพร้อมเครื่องบินพร้อมขึ้นบินไปมีการปฏิบัติยังไงบ้างคะ
ครับ
ต้องครับในส่วนของนักบินก็คำนวณระยะเวลาอย่างเช่นเคสที่ผมเคยเจอทางเหนือนะครับถ้าเดินทางโดยทางรถ3ชั่วโมง
ค่ะ
เราคำนวณแล้วว่า20นาทีเราถึงแน่นอนคนไข้มีโอกาสรอดสูงมากกว่า 80% แน่นอนก็ทีนี้ก็ปล่อยไปให้ทางแพทย์แล้วครับว่าบนเครื่อง procedure ทางแพทย์ที่มาตรฐานที่ฝึกมาก็ดำเนินการ รักษาพยาบาลขั้นต้นนะครับจนจะถึงที่หมายที่มีเครื่องมือที่สมบูรณ์ช่วยชีวิตต่อไปครับ
ค่ะมีหลายๆเคสที่น่าสนใจเหมือนกันเป็นความประทับใจในการที่เราช่วยผู้ป่วยฉุกเฉินได้ใช่ไหมคะพอจะแชร์ให้คุณผู้ชมฟังได้ไหมคะ
อันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวแต่มันถ้าภาษาวัยรุ่นก็จะบอกว่ามันเป็น passion ที่ทำให้ผมเนี่ยมาทำงานตรงนี้แล้วรู้สึกว่า
อ๋อดีๆเลย
เป็นความรู้สึกดีๆนะที่เราได้มีโอกาสช่วยคน
ค่ะ
ก็เรื่องนี้มันเกิดขึ้นในวันที่วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ทุกคนเข้าใจอารมณ์ของวันอาทิตย์
วันอาทิตย์เป็น
วันที่10
Sunday ของวันพักผ่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับเวลาวันที่13พฤศจิกายนนะครับปี2565เวลาประมาณ 16:00 อารมณ์ตอนนั้นผมคิดว่าทุกคนอยากจะอยู่บ้านพักผ่อนเตรียมตัวไปทำงานวันรุ่งขึ้น
อืม ค่ะ
อยู่ๆก็มีโทรศัพท์จากสพช.มา น้องฝ่ายบริการโทรมาบอกว่า พี่ครับพี่ครับมีเหตุเคสนี้เกิดขึ้นครับระหว่างนั้นเขาก็ส่งภาพมาในโทรศัพท์มือถือผม มีแม่อายุ35ครับคลอดลูก แล้วตกเลือด
อืม
นะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงรายครับพี่ครับแต่ว่า
ค่ะ
อยู่ที่เชียงใหม่แต่ว่าโรงพยาบาลที่สามารถมีเครื่องมือแพทย์แล้วก็มีเลือดสต็อกอยู่เนี่ยเพื่อให้การช่วยชีวิตเขาได้เนี่ยอยู่ที่เชียงราย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น เราก็นึกขึ้นมาทันทีแม้จะเป็นวันอาทิตย์ แต่โอกาสนี้แหละเป็นโอกาสที่เราจะได้ช่วยชีวิตคนเนี่ย ไม่ใช่แค่หนึ่งนั่นหมายความว่าเพราะภาพผมที่เห็นในโทรศัพท์มือถือก็คือภาพคุณแม่ที่หน้าซีดนอนอยู่บนเตียง ในข้างๆมีกระบะใสๆซึ่งเป็นเด็กเกิดใหม่อยู่ในนั้น
อืม
เราต้องรีบตัดสินใจละ โดย procedure เนี่ยอะไรข้ามได้เราต้องข้ามแล้วเพราะว่าเราช่วยชีวิตไม่ใช่แค่หนึ่งคนเราสองคนละหลังจากนั้นผมก็รีบประสานงานกับ
ค่ะ
ผู้บัญชาที่มีอำนาจในการสั่งใช้อากาศยานนี้นั่นคือผู้บัญชาการทหารบกมอบให้อำนาจการสั่งใช้เฮลิคอปเตอร์พยาบาลเนี่ยอยู่ที่ท่านรองเสนาธิการทหารบกท่านที่3 พอท่านทราบเรื่องท่านก็อนุมัติด้วยวาจาอนุมัติด้วยวาจาแล้วก็
ค่ะ
paperwork ต่อไปในขณะเดียวกันเราก็ยกหูบอกว่ากับทีมสวชว่า เตรียมตัวได้เลยครับอากาศยานพร้อม
อื
ทีมนักบินพอได้ทราบเหตุการณ์ก็ทุกคน
ม
alert เคสนั้นเร็วกว่า1ชั่วโมงแน่นอนครับเพราะว่าผมย้ำไปว่า ไม่ใช่แค่1ชีวิตนะที่เราช่วยครั้งนี้มันเป็น2ชีวิตครับ
จริงๆไม่ใช่แค่2ชีวิตหรอกค่ะที่ฉันฟังแล้วรู้สึกโอ้โหใจฟูขึ้นมาเลยนะคะว่าเรามีหน่วยช่วยเหลือที่ค่อนข้างทำงานว่องไวแล้วก็เข้าถึงประชาชนดิฉันว่าคนไทยทุกคนก็ได้รับการช่วยเหลือชีวิตนี้ไปพร้อมๆกันคือได้ฟังแล้วมารู้สึกว่าชีวิตของเรามีความปลอดภัยอีกระดับหนึ่งได้รับการคุ้มครองมากขึ้นดิฉันอยากจะใช้ช่วงเวลาสุดท้ายของรายการตรงนี้มาถึงบทสรุปให้ทั้ง3ท่านช่วยสรุปอาจจะเป็นคนละประเด็นสั้นๆนะคะเริ่มที่ทางหน่วยปฏิบัติก่อนแล้วกันอย่างของโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธกองทัพภาคที่4ตอนนี้เราได้รับการประเมินผ่านมาตรฐานสากลเป็นหน่วยแรกของประเทศไทยและต่อไปมีแนวทางในการปฏิบัติที่จะช่วยเหลือประชาชนยังไงบ้างคะ
ก็ในเรื่องของคุณภาพก็เป็นสิ่งที่เราต้องคงไว้แล้วก็พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งก็ยังมีเรื่องที่เราต้องทำอีกนะครับ แล้วก็ในเรื่องที่ ความสำคัญจะอยู่ที่การประสานให้ไร้รอยต่อนะซึ่งในตรงนี้เราจะมองเป็นส่วนเดียวไม่ได้ ต้องพยายามเชื่อมโยงทุกจุดให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งนี้แต่ละบริบทเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะซึ่งเราก็คงจะต้องทยอยนะครับในการที่จะมีการพัฒนาแนวความคิดร่วมกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการดูแลเฉพาะโรคให้คมมากขึ้นนะครับ เพราะว่าโรคบางโรคเนี่ย มันก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขึ้นอากาศยานนะอย่างเช่นว่าเรื่องหลอดเลือดสมองเนี่ยนะครับหรือว่าหลอดเลือดหัวใจเนี่ยนะครับว่าเราจะพยายามให้มันบรรลุวัตถุประสงค์เลยว่าทุกรายที่เป็นเนี่ยจะต้องรอดชีวิตนะเดี๋ยวได้รับการรักษาได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วทางของกองทัพบกนะคะในฐานะที่เราเป็นโอเปอเรเตอร์ของหน่วยงานกองทัพบกเรามีแนวทางที่จะพัฒนาต่อยอดยกระดับ Sky Doctor ของเราขึ้นมายังไงอีกคะ
แน่นอนครับตั้งแต่ปี 2564 ซึ่งผู้บัญชาการทหารบกนะครับพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ท่านได้ให้นโยบายแล้วก็ปรับปรุงอากาศยานนะครับของกองทัพบกนะครับประเภท เฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปแบบ 145 ให้เป็นมาตรฐานที่สามารถ เป็นเฮลิคอปเตอร์พยาบาลได้นะครับข้างในก็จะ
ค่ะเฮลิคอปเตอร์พยาบาลมันจะต่างกับเฮลิคอปเตอร์ปกติยังไง
เฮลิคอปเตอร์พยาบาลก็คือจะมีอุปกรณ์การช่วยชีวิตนะครับแล้วก็มีพื้นที่ที่ทำให้เจ้าที่ทางการแพทย์นะครับนั่งอยู่ในห้อง cockpit หรือห้องโดยสารของอากาศยานและทำการช่วยเหลือนะครับผู้ป่วยในภาวะฉุกเฉิน ในระหว่างทางที่จะเดินทางไปถึงโรงพยาบาลปลายทางนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีเฮลิคอปเตอร์พยาบาลเนี่ย4ลำสมบูรณ์แบบอยู่ที่4กองทัพภาคนะครับพร้อมปฏิบัตินะครับแล้วในอนาคตเนี่ยท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านก็จะ ขยายนะครับให้มันมีจำนวนมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะรองรับภารกิจให้มากขึ้นเพราะว่า เฮลิคอปเตอร์เป็น ยุทโธปกรณ์ในแง่ทหาร
ค่ะ
เป็นทรัพยากรทางการบินที่มีมูลค่าสูง ทุกลำมาจากภาษีของประชาชนทุกคนในประเทศนี้นะครับ
อืม ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ทุกคนมั่นใจได้ว่ามันถูกใช้อย่างคุ้มค่า ซึ่งมันมีค่ามากในการใช้อย่างคุ้มค่าของมันนั้น มันมีค่ามากกว่าการมีชีวิตของคนอีกหนึ่งคนช่วยให้ชีวิตอีกหนึ่งคนได้มีรอดชีวิตนะครับสมดังกับที่ท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านให้นโยบายไว้ว่าในการปฏิบัติงานของทุกหน่วยงานในกองทัพบก
ค่ะ
ขอให้พร้อมเสมอนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนเพื่อที่จะเป็น ที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสครับ
ค่ะ มาปิดท้ายที่ท่านเลขาสพชนะคะหลังจากที่เรามีการประเมินมาตรฐานสากลของทางโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธหน่วย Sky Doctor ไปเรียบร้อยแล้วต่อไปจะมีการประเมินมาตรฐานของ Sky Doctor หน่วยอื่นๆเพื่อพัฒนาศักยภาพในการช่วยเหลือประชาชนผู้ป่วยฉุกเฉินในอนาคตด้วยไหมคะ
ครับก็ต้องเรียนนะครับว่าบทบาทหน้าที่ของสพชเนี่ย เราทำหน้าที่ในการคุ้มครองความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับวิธีการดำเนินการเราก็จะกำหนดมาตรฐานกำหนดหลักเกณฑ์ขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำให้หน่วยฉุกเฉินหรือว่าหน่วยปฏิบัติการฉุกเฉินทั่วประเทศนะมีมาตรฐานตามที่เรากำหนดนะครับซึ่งในทิศทางต่อไปเนี่ยสพชก็จะต้องมีการประเมินและมีการทำการอนุมัติหน่วยปฏิบัติการฉุกเฉินทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศครับคงไม่ใช่เฉพาะเรื่องของทาง Sky Doctor ทางบกตอนนี้เรามีหน่วยอยู่ประมาณ 7,000 กว่าหน่วยทั่วประเทศนะครับทางน้ำเนี่ยก็อาจจะอยู่ประมาณสัก20 กว่าหน่วยนะครับส่วนทางอากาศเนี่ยตอนนี้จริงๆไม่มีหน่วยปฏิบัติน่าจะประมาณสัก10 หน่วยนะครับแต่ว่าทางกองทัพภาคที่4เนี่ยได้เป็นหน่วยแรกที่ผ่านการอนุมัติ ก็จะดำเนินการในการที่จะประเมินและก็อนุมัติทุกหน่วยต่อไปนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับที่สพช.ได้ทำหน้าที่ในการบูรณาการกับทุกๆหน่วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายผมต้องขอขอบคุณนะครับทางท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับท่านผู้กำกับการทุกหน่วย
ค่ะ
ของกองทัพบกที่ได้ช่วยนะครับสนับสนุนภารกิจเรื่องของการแพทย์ฉุกเฉิน ทั้งทางอากาศด้วยนะครับทางบกก็โรงพยาบาลของกองทัพบกก็หลายๆหน่วยนะครับก็ถือว่าช่วยนะครับในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับก็ คงจะต้องถือโอกาสนี้ในการที่จะขอบคุณทางทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับเพื่อความปลอดภัยและก็เพื่อ ความสุขของพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะโอ้วันนี้ดีใจมากๆเลยที่ได้มาร่วมพูดคุยกันนะคะเวลาอาจจะน้อยสักหน่อยนึงในเวทีเหล่าทัพของเราอาจจะจบลงแค่ตรงนี้แต่ภารกิจของ Sky Doctor มีต่อยาวๆแน่นอนค่ะคุณผู้ชม Sky Doctor ที่ได้รับการอัปเกรดต่อไปก็จะมีการประเมินมาตรฐานสากลโดยสพช.มากยิ่งขึ้นนอกเหนือจากของโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธกองทัพภาคที่ 4 แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็คงได้นำเสนอข่าวสารต่อไปเรื่อยๆค่ะว่ามีหน่วยอื่นที่เขาสนใจเข้ามาประเมินมาตรฐานกันเพิ่มมากขึ้นโดยมีเป้าหมายสำคัญคือเพื่อความปลอดภัยและก็การคุ้มครองสิทธิของผู้ป่วยในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉินที่ต้องการไปถึงมือหมอให้เร็วที่สุดทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเครื่องสะท้อนถึงนโยบายสำคัญคือยุทโธปกรณ์เพื่อประชาชนเงินภาษีอากรของเราทุกบาทที่ส่งให้กับภาครัฐค่ะจะต้องไปถูกจัดซื้อยุทโธปกรณ์แล้วก็ใช้งานอย่างคุ้มค่าที่สุดเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงวันนี้ขอบพระคุณแขกรับเชิญทุกท่านนะคะที่มาร่วมพูดคุยแบ่งปันเรื่องราวดีๆกันในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และหมดเวลาของรายการ We're Soldiers ในวันนี้นะคะขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมช่วงนี้ดิฉันพร้อมแขกรับเชิญลาไปก่อนสวัสดีค่ะ